สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับยุ้ยในรายการแก้มยุ้ย แชแนล กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวสกุชชี่10อันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ สำหรับคนที่ท้ามานะ ก็ นะคะก็ใครนะชื่ออะไรไม่รู้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ว่า ไม่รู้นะคะ อันนี้อันดับที่1นะ อันนี้สโลนะคะ ค่ะอันต่อไปนะ อันดับที่2ค่ะอันดับที่2ก็จะเป็นโดนัทนะ คือพอดีของแท้จะอยู่ที่อีกบ้านหนึ่งนะ อันนี้เราถ่ายที่โต๊ะเครื่องแป้งของเรานะคะ อันนี้ก็สโลอยู่เหมือนกัน อันดับที่3ค่ะ เห็ดนะ สโลเหมือนกัน อันนี้ตำหนินิดนึงนะ เพราะว่าตอนนั้นมือเราเปียกแล้วเรามาบีบนะ มันก็เลย อันนี้มันก็เลยถลอกนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะ ก็ขอบคุณนะคะที่ท้ามาเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีใครท้ามาเหมือนกันนะ ขอบคุณมากๆนะ นี่นะคะ หัวหมีอะไรเนี่ยแหละ ไม่รู้เหมือนกัน อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5อันนี้อันดับที่6นะคะ อันดับที่7อันดับที่7ค่ะ เป็นหัวคิตตี้นะ อันดับที่8เลย อันดับที่8เป็นกูเดทามะอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ แฮมเบอร์เกอร์กูเดทามะนะคะ ไอศครีมนะ อันนี้อันดับที่9นะคะ อันดับที่10ค่ะ ค่ะ ก็ทำแล้วนะ ก็ ทำแล้วก็ไม่ขอท้าใครนะ เพราะว่าเขาก็คงไม่ดูคลิปเราหรอก <laughs> นะคะ โอเคนะคะ เราก็ทำแล้ว บายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แก้มยุ้ย แชแนล ด้วยนะ